สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะแนะนำการทำข้อสอบออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนนะครับ ตอนนี้รอบสอบไป2ชั่วโมงนะครับข้อสอบก็ถูกส่งไปทางลิงก์นะครับ นักเรียนเข้าไปทำได้เลยนะครับเรามาดูกัน นะลูกอันนี้คือแบบทดสอบตัวอย่างแบบทดสอบนะครับ ทีนี้น้องมาดูกันว่า หนูก็ใส่ข้อมูลนะครับเลขที่สมมุติ50ใส่ไปเลยนะลูกชื่อ สมมุติชื่อ สมหญิงนะ สมหญิง นามสกุล ดาวราย นามสกุล งามสมดีกว่านะครับติ๊กเพศไปเลยผู้หญิงชั้นประถมศึกษาปีที่6/6สมมุติพอนักเรียนกรอกข้อมูลเสร็จถึงที่กรอกเลขที่ นะครับชื่อนามสกุล เพศ ชั้นแล้วก็กดถัดไป นะครับกดถัดไปนักเรียนก็เริ่มทำข้อสอบข้อที่1จุดหลอมเหลว จุดหลอมเหลว จุดหลอมเหลวมีจุดเดียวกับจุดใดบนเทอร์โมมิเตอร์ดูข้อนี้ที่จุดอะไรลูกคำตอบก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีการควบแน่นการเดือดการระเหิดปากกว้างองศาความร้อนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจุดเยือกแข็งข้อสอบจะมีคำตอบแบบนี้ทุกข้อน้องเลือกเอา ก็บอกว่าจุดหลอมเหลวมีจุดเดียวกับจุดใดบนเทอร์โมมิเตอร์ก็จุดได้เลยคือจุดหลอมเหลวจุดเยือกแข็งนะครับหลอมเหลวจุดเท่ากับจุดเยือกแข็งคือ0 องศาเซลเซียสข้อ2ภาชนะแบบใด ทำให้น้ำระเหยได้มากที่สุดภาชนะปากกว้างใช่ไหมลูกติ๊กไป การเปลี่ยนแปลงและทำให้เกิดสารใหม่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีติ๊กไป การเปลี่ยนแปลงจากของเหลวเป็นแก๊สอย่างรวดเร็ว การเดือดถ้าช้าๆคือการระเหย สิ่งที่ทำให้สารเปลี่ยนสถานะขยายตัวอุณหภูมิสูงขึ้นก็คือความร้อน การเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลวเรียกว่าก๊าซเป็นของเหลวเรียกว่าการอะไรลูกการควบแน่นนะครับ ผ้าที่ตากไว้แห้งเร็วต้องมีองค์ประกอบใดก็คือความร้อน นะครับหน่วยอุณหภูมิมีหน่วยเป็นอะไรองศา การเปลี่ยนแปลงของสารเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเคมีเปลี่ยนสถานะนะ เปลี่ยนสถานะของสารก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การเปลี่ยนแปลงหน้าของสาร โดยไม่เป็นของเหลวก่อนเรียกว่าการระเหิดพบในลูกหมินการบูนพิมเสนนะครับพอหนูทำครบ10ข้อหนูก็กดถัดไป นะครับก็ไปทำตอนที่2ต่อก็บอกว่าให้นักเรียนระบุการเปลี่ยนแปลงโดยทำเครื่องหมายตรงกับการเปลี่ยนแปลงหล่อเทียนเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านไหนลูกทางกายภาพ ไอศครีมละลายก็ยังเป็นกายภาพการเปลี่ยนสถานะ การเดือดของสารเป็นการเปลี่ยนแปลงทาง อะไรการเดือดการเดือด การเดือดก็ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงทาง กายภาพการเผาไหม้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี นะครับการระเหยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เกลือละลายน้ำก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การระเคราะห์แสงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี การฉีกกระดาษเป็นการเปลี่ยนแปลงทาง กายภาพ ตะปูเป็นสนิมเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ด่างทับทิมละลายน้ำเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่อไปเราก็ทำชุดที่3ต่อนะลูกเอาเขาบอกว่า กาถูกหรือผิด ธาตุบางชนิดจัดเป็นสารเนื้อเดียว ธาตุบางชนิดจัดเป็นสารธาตุบางชนิดจัดเป็นสารเนื้อเดียวดูสิถูกไหม ธาตุทุกชนิดจัดเป็นสารเนื้อเดียวลูกอ้าวข้อที่ผิด น้ำตาลทรายเป็นสารบริสุทธิ์ น้ำเชื่อมเป็นสารไม่บริสุทธิ์ ถูกต้องนะครับ ต่อไปสารบริสุทธิ์อาจเป็นธาตุหรือสารประกอบก็ได้ถูก ต่อไปสารละลายทุกชนิดจะเป็นสารเนื้อเดียวถูก สารเนื้อเดียวทุกชนิดจะเป็นสารบริสุทธิ์ สารเนื้อเดียวทุกชนิดจะเป็นสารบริสุทธิ์ไม่เสมอไปข้อความผิดนะครับ สารบริสุทธิ์บางชนิดจะเป็นสารประกอบ สารบริสุทธิ์บางชนิดจะเป็นสารประกอบถูกต้อง สารประกอบทุกชนิดจะเป็นสารเนื้อเดียวถูกต้อง น้ำอัดลมเป็นสารเนื้อผสมเพราะมีส่วนผสมของ น้ำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และทราย น้ำตาลทรายนะครับข้อนี้ ผิดไม่ถูกต้องน้ำอัดลมเป็นสารเนื้อผสม ข้อความนี้ผิดเป็นสารเนื้อเดียว สารเนื้อผสมมีอนุภาคขนาดเล็กกว่าคอลลอยด์ สารเนื้อผสมผิดครับใหญ่กว่าคอลลอยด์พอนักเรียนทำเสร็จใช่ไหมลูกนักเรียนก็ส่งคำตอบเลยกดคำว่าส่ง นะครับ แล้วก็มันจะมาหน้านี้หนูก็กดดูคะแนน นะครับเอาดูคะแนน หนูก็ดูไป เอากดดูคะแนน นะครับ เอาตอนที่1หนูได้10 10นี่สมมุตินะครับ แต่เนื้อหาที่จริงนะครับ ตอนที่2หนูได้10 10นะครับ ตอนที่3หนูได้10 10แสดงว่าหนูเก่งมากๆนะครับก็ไปทบทวนนะครับแล้วเข้าไปทำข้อสอบให้เรียบร้อยด้วยนะครับทีนี้ถ้าหนูจะดู เรียบร้อยเสร็จหนูดูคะแนนเสร็จเรียบร้อย นะหนูจะดูอะไรอีกไหม ได้คะแนนเท่านี้เราก็กลับไปที่ นะ กลับไป นะครับ หนูก็จะมีเฉลยมีกราฟให้หนูเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ทำข้อสอบออนไลน์นะครับเข้าไปทำให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอสวัสดีแค่นี้นะครับไว้เจอใหม่กันครับหน้านะครับสวัสดีครับเด็กๆ